This is Offroad Trophy.
สนับสนุนโดย Mazda AutoJam Thailand dot com Auto Weekend
กลับมาชมกันต่อครับกับรายการ Offroad Trophy Weekend ครับ ในช่วงที่แล้วฮะท่านผู้ชมคงได้เห็นแล้วกับ Nissan Terra ผมใช้คำว่า
อืม
facelift ใหม่
ใช่
แต่ไม่ได้ปรับแค่หน้าตาอย่างเดียวฮะที่สำคัญนะจัดทรงองค์ทรงเครื่องใหม่
ใช่
ยัดเข้ามาอย่างเต็มที่ฮะและที่สำคัญนะฮะในช่วงนี้ฮะพี่ต้น
อืม
ได้ไปทดลองขับครับเป็นแบบ one day trip ครับจากกรุงเทพไปนครนายก จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวพี่ต้นเล่าให้ฟังครับ
ได้ครับไปชมกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าโฉมนี้นะฮะของ Nissan Terra ก็ถือว่าเป็นรถ อเนกประสงค์ที่ทาง Nissan นะฮะเขาก็มีการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมในหลายจุดที่ทำให้น่าสนใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องโดยสารเนี่ยต้องบอกว่าฉีกรูปแบบจาก Nissan Terra ในโฉมเดิมไปค่อนข้างมาก แล้วก็มีการเติมความทันสมัยเข้าไปนะฮะ รวมไปถึงภายนอกของตัวรถนะฮะโดยเฉพาะกระจังหน้าตัวนี้ที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนไปจากรูปแบบเดิมอย่างชัดเจนครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่า Nissan Terra โฉมนี้นะฮะการพัฒนา แนวคิดในเรื่องของการออกแบบเนี่ยเขาก็เพิ่มเติมในเรื่องของความทันสมัยเข้าไปนะฮะแต่ว่าดีไซน์หรือว่าคอนเซปต์หลักของเขาในเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็ความหรูหราเนี่ยก็ยังมีออกมานะผ่านการออกแบบให้เห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของกระจังหน้านะครับที่เรียกว่ามีการออกแบบให้ มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีเส้นโครเมียมนะฮะที่ทำให้เสริมบุคลิกความหรูหรานะครับแล้วก็รับกับฝากระโปรงแบบใหม่ไฟหน้าคุณผู้ชมครับไฟหน้าของเทอร่าโฉมนี้นะฮะก็เป็นแบบ แอล อี ดี สี่ดวงแล้วก็เป็นลักษณะของโปรเจคเตอร์นะฮะที่มีความคล้ายคลึงกับในตัวของนิสสันนาวาร่านะครับก็ดูทันสมัยแล้วก็เรียกว่ามีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีไฟที่เรียกว่าทันยุคทันสมัยนะอย่างไฟ Daytime Running Light ก็ยิ่งช่วยทำให้เติมความโดดเด่นให้กับตัวรถด้านหน้านะครับ ส่วน ด้านท้ายของตัวรถคันนี้คุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่ามีการออกแบบใหม่ที่น่าสนใจก็คือมีสปอยเลอร์บนหลังคานะฮะแล้วก็เป็นชิ้นงานที่เพิ่มขึ้นมาทำให้ดูลงตัวมากยิ่งขึ้น นะครับในขณะที่ตัวไฟท้ายแบบใหม่ก็มีการลดความสูงแล้วก็มีการเพิ่มความกว้างให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นไฟในลักษณะแบบ แอล อี ดี ด้วยนะฮะก็ให้ความรู้สึกที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงในส่วนของล้ออัลลอยลายใหม่ครับขนาด สิบแปด นิ้ว คุณผู้ชมครับอย่างที่เรียนไปนะฮะนอกจากดีไซน์ด้านท้ายนะฮะที่มีการเพิ่มสปอยเลอร์แล้วก็ไฟในรูปแบบใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับนิสสันเทอร่าในโฉมนี้ก็คือรูปแบบของประตูด้านหลังนะครับฝาท้ายที่เป็นการเปิดปิดได้แบบไฟฟ้าซึ่งมีการปรับพัฒนามาจากตัวเทอร่าในโฉมก่อนนะฮะแล้วก็ทำให้การใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ชมครับสำหรับภายในห้องโดยสารของ Nissan Terra นะฮะในโฉมนี้ก็ต้องบอกว่าคอนเซปต์ห้องโดยสารที่เน้นความกว้างขวางนะครับก็ยังมีอยู่นะครับเป็นสไตล์ของ Nissan Terra นะครับที่โดดเด่นในเรื่องนี้รวมถึงการตกแต่งคุณผู้ชมครับคอนโซลหน้าเขาใช้ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีการวาง layout ที่น่าสนใจนะครับมีการติดตั้งระบบปรับอากาศแบบแยกซ้ายขวานะครับควบคุมอุณหภูมิได้ตามความต้องการของห้องโดยสารแต่ละด้านด้วยที่น่าสนใจนะครับก็คือ พวงมาลัยครับเป็น multifunction แล้วก็เป็นรูปแบบท้ายตัดนะครับเป็นฐานตัดสามารถที่จะควบคุมได้ง่ายนะฮะแล้วก็ดูทันสมัยแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ จอแสดงผลขนาดเจ็ดนิ้วนะฮะที่สามารถปรับตั้งการทำงานของระบบต่างๆที่พวงมาลัยนะครับแล้วก็มีการเลือกให้ใช้งานได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยที่น่าสนใจอีกจุดก็คือคอนโซลกลางครับดีไซน์ใหม่แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เบรกมือแบบไฟฟ้าซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่น วี แอล ขับสองนะครับแล้วก็ วี แอล ขับสี่คุณผู้ชมครับในส่วนของความอเนกประสงค์แล้วก็พื้นที่โดยสารภายใน Nissan Terra โฉมนี้นะครับก็ยังคงเรียกว่าคงคอนเซปต์ของความสะดวกสบายในสไตล์ของเจ็ดที่นั่งแล้วก็เบาะสามแถวนะครับที่สำคัญก็คือการวาง layout ของตำแหน่งเบาะทั้งสามแถวนะครับของ Nissan Terra เนี่ยเขาออกแบบมาในลักษณะที่เรียกว่า Theater Seat นะครับก็คือเบาะตำแหน่งในแถวที่หนึ่งแถวหน้าสุดนะฮะก็จะต่ำที่สุดนะครับแล้วก็สูงมาในแถวที่สองแล้วก็จะเหลื่อมกันแถวที่สามจะมีตำแหน่งนั่งสูงสุดนะฮะเพื่อให้ผู้โดยสารในทุกตำแหน่งเนี่ยสามารถมองเห็นทัศนวิสัยด้านหน้ารถเวลาอยู่ในรถได้นะฮะเพื่อลดอาการอึดอัดแล้วก็เมารถจากการเดินทางไกลได้ครับ คุณผู้ชมครับในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับในรถคันนี้นะฮะแน่นอนว่าการปรับโฉมมาครั้งนี้ครับเขาเน้นในเรื่องของ Entertainment ภายในรถนะครับอีกทั้งยังมีในส่วนของเทคโนโลยีชาร์จแบบไร้สายหรือว่า Wireless Charger นะฮะก็ตั้งอยู่บริเวณคอนโซลหน้าส่วนในเรื่องของ Entertainment อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือในเรื่องของการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับแล้วก็สามารถใช้งาน Apple CarPlay ผ่านบลูทูธได้โดยไม่จำเป็นต้องต่อสายชาร์จอีกต่อไป ช่วงล่างนะครับแน่นอนรถคันนี้นะครับ Nissan Terra set up มาได้นุ่มนวลนะครับในเรื่องของระบบการสะเทือนนะครับจากด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้น coil spring นะฮะพร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็ด้านหลังที่เป็นคานแข็งเหมือนกับปิกอัพแต่ว่ามีการเปลี่ยนระบบรองรับเป็น coil spring ห้าจุดยึดพร้อมเหล็กกันโคลงนะฮะซึ่งก็ถือว่าระบบนี้ลงตัวกับ Nissan Terra เพราะว่าสามารถการที่จะใช้งานในเมืองนะครับขับผ่านรอยต่อถนนต่างๆนะครับหรือว่าการกระโดดคอสะพาน การทำให้การยืดตัวแล้วก็ยุบลงของช่วงล่างเนี่ยทำได้อย่างนุ่มนวลนะครับรวมไปถึงความเงียบภายในห้องโดยสารก็ถือว่า Nissan Terra ทำได้ดีมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเสียงรบกวนเข้ามาในห้องโดยสารน้อยนะครับเนื่องจากมีการติดตั้งกระจกที่เป็นกระจกในรูปแบบของกระจกกันเสียงรบกวน คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเครื่องยนต์นะครับดีเซล สองจุดสาม ลิตรนะครับกับแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นทาง on-road หรือว่าทางออฟโรดเล็กๆแบบที่ผมเดินทางมาวันนี้นะฮะรถคันนี้ไปได้สบายมากครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าในรุ่นปรับโฉมนะครับ Nissan Terra มีการเรียกว่าเสริมในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ เบรกฉุกเฉินนะครับที่เรียกว่าช่วยประเมินว่ารถมีความเสี่ยงที่จะชนกับคันหน้าหรือไม่นะครับรวมถึงในเรื่องของกล้องมองภาพรอบทิศทางนะครับที่เรียกว่ามีการทำงานร่วมกับเทคโนโลยีเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันด้วยนะครับรวมไปถึงจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ Nissan Terra รุ่นนี้เลยนะครับก็คือในเรื่องของกระจกมองหลังนะครับที่เป็น Intelligent Rear View Mirror ทำให้ ผู้ขับขี่นะครับสามารถมองผ่านกระจกหลังเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเห็นทัศนวิสัยได้ดีแม้จะมีผู้โดยสารตอนหลังหรือว่าจะมีสัมภาระขนาดใหญ่บดบังอยู่นะครับก็สามารถที่จะ ปรับมุมมองแล้วก็มองเห็นได้นะครับตามความต้องการของผู้ขับ คุณผู้ชมครับเครื่องยนต์ดีเซลของ Nissan Terra นะฮะขนาด สองจุดสาม ลิตรนะครับแล้วก็มีในเรื่องราวของเทอร์โบที่มาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแล้วก็สามารถทำงานได้ดีนะครับควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบเจ็ด สปีด สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดการขับนะครับจากโหมดสองล้อนะครับเป็นโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อได้ผ่านตัวโรเตอร์สวิตช์นะครับที่อยู่บริเวณเรียกว่าเป็นแผงควบคุมตรงคอนโซลกลางนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้นะฮะหลังจากการขับเจ้านิสสันเทอร่าคันนี้นะฮะทั้งในแบบ on-road แล้วก็แบบออฟโรดเบาๆนะฮะต้องบอกว่ารถคันนี้มีจุดที่น่าสนใจหลากหลายครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ให้ความนุ่มนวลในการขับนะครับรวมถึงช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่ารองรับได้ดีในรูปแบบของรถอเนกประสงค์ที่สำคัญก็คือการปรับโฉมมาในครั้งนี้นะฮะของนิสสันเทอร่าคันนี้นะถือว่า ทำมาได้น่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการปรับหน้าตาใหม่นะครับรวมถึงวัสดุภายในที่เรียกว่าดูดีมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ความหรูหราที่เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะฮะรถอเนกประสงค์คันนี้นะฮะนิสสันเทอร่าคันนี้มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นรถที่เรียกว่าการใช้งานเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่ชื่นชอบความสะดวกสบายแล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่ชอบรถอเนกประสงค์ในรูปแบบของ การใช้เดินทางแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความ comfort นะฮะหรือว่าการเดินทางที่สบายๆที่สำคัญก็คือ เจ้ารถคันนี้นะฮะถ้าพูดถึงในแง่มุมของการเป็นรถอเนกประสงค์ในแบบ พี พี วี หรือว่า รถอเนกประสงค์จากพื้นฐานของกระบะดัดแปลงแล้วนะฮะถือว่ารถคันนี้ทำมาได้น่าสนใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรถ อเนกประสงค์นะฮะในบ้านเราที่ถือว่าทำออกมาได้คุ้มค่าแล้วก็น่าใช้งานครับ
โอ้โห
เป็นยังไงกันบ้างฮะนะต้องบอกว่าไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงฮะ
นะครับแล้วก็การขับเนี่ยแม้จะเป็น one day trip สั้นๆนะแต่อย่างที่คุณตูนบอกมาในช่วงแรกรถคันนี้นะเรียกว่า
ครับ อืม
จัดทรงเก็บทรงมาค่อนข้าง complete นะ
ครับผม
แล้วก็ทำได้ดีแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีแรงดึงดูด
ครับ
มากกว่าเดิม
อืม
นะครับสำหรับคนที่สนใจรถในรูปแบบของ อเนกประสงค์นะในรูปแบบของสไตล์ของนิสสัน
ครับ อืม
นะคันนี้ตอบโจทย์น่าสนใจแล้วก็จะบอกว่าในเรื่องของ ราคา
อืมเป็นไงพี่
นะครับในตัวของเทอร่าเนี่ยเขามีสามรุ่นย่อยนะครับ
ครับ
ตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อืม
นะครับแล้วก็ตัวท็อปที่ผมมีโอกาสได้ทดลองขับเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
โอ้โห
ก็ยังไม่ถึงล้านห้า
อืม
นะครับแต่ก็ได้รถที่เรียกว่าออปชั่นเต็มๆนะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
เน้นเน้น อืม
นะครับแล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์ที่เรียกว่า เน้นการนั่งใช้งานนั่งโดยสารและที่สำคัญก็คือขับบนเส้นทาง on-road เนี่ยต้องยกนิ้วให้เลย
เขาเรียกว่า very good อืม
ไม่ธรรมดานะครับช่วงหน้าคุณตูน
ครับผม
จากเทอร่าแล้วนะฮะช่วงหน้าเราไปดูรถที่เรียกว่ามาแนวออฟโรดเหมือนกัน
อ่า
น่าสนใจไม่แพ้กัน
ครับผม
นะครับแต่เป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็นรถที่มี character น่าสนใจ
อืม
แล้วก็คาดว่าจะมีการทำตลาดในบ้านเรา
น่าสนใจ
นะครับของทาง Great Wall Motor นะฮะจะเป็นรถรุ่นอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันครับ
This is Offroad Trophy.